ภัยที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเกิดประเทศไทยยอมปิดดีลกับสหรัฐอเมริกาโดยการนำเข้าเนื้อสุกรนะครับก็คือเนื้อหมูนั่นเองเนาะก็ยังเป็นดีลที่ยังไม่ปิดอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการพูดคุยกันของ tariff ที่อเมริกากำลังพูดคุยนะเป็นภาษีนำเข้าสูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าไทยซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะต้อง ต่อรองกันซึ่งจะมีผลบังคับใช้หนึ่งสิงหาคมนี้นะก็คืออีกไม่กี่วันเนี้ยประมาณสักสองอาทิตย์นะครับซึ่งเกษตรกรที่กำลังจะมีปัญหาก็คือเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงหมูนั่นเองนะครับเพราะว่าเนื้อหมูแล้วก็เครื่องในเนี่ยจะถูกนำมาเป็นข้อต่อรองสำคัญของอเมริกานะครับจริงๆต้องบอกเลยว่าอเมริกาเนี่ยเขาอยากที่จะนำเข้า เอ่อเรียกว่าส่งออกหมูมาที่ประเทศไทยแล้วก็ให้ประเทศไทยนำเข้าหมูจากอเมริกานั่นเองนะมาอย่างยาวนานแล้วนะครับแล้วก็ประเทศไทยเองก็ปฏิเสธมาอย่างยาวนานเช่นกันนะว่าเราจะไม่นำเข้า ด้วยหลายๆสาเหตุนะครับ สาเหตุหลักๆเลยก็คือว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาไม่ไม่บริโภคเครื่องในสัตว์ก็คือไม่บริโภคเครื่องในหมูนั่นเองเขาก็นำไอ้เครื่องในเนี้ยไปทำอาหารสัตว์ก็แล้วนะเผาทิ้งก็แล้วนะก็ยังเหลืออยู่นะเขาก็เลยอยากจะส่งเข้ามาเพราะประเทศไทยเนี่ยมีการบริโภคเครื่องในโดยเฉพาะเครื่องในหมูเนี่ยเยอะมากนะครับเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยถามว่าปัญหามันเกิดจากอะไรปัญหามันเกิดขึ้นจากจีนครับที่เขาอ่ะไม่รับหรือว่าไม่นำเข้า เนื้อหมูแล้วก็เครื่องในหมูนั่นเองนะตลาดต่อมาก็คือประเทศไทยนั่นเองนะล่าสุดทางศูนย์วิจัยกสิกรเนี่ยก็ได้วิเคราะห์ผลกระทบครับหากไทยยอมรับข้อเสนอที่จะนำเข้าเนื้อหมูเข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าราคาที่แตกต่างครับในช่วงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยราคาเฉลี่ยแล้วกันเนื้อหมูไทยเนี่ยแพงกว่าเนื้อหมูอเมริกาเนี่ยกิโลหนึ่งประมาณสักยี่สิบบาทนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นราคามาตรฐานก่อนนะก็คือแปดสิบกับหกสิบนะประเทศไทยขายแปดสิบอเมริกาขายหกสิบบาทต่อกิโลแต่ว่าจริงๆคนไทยซื้อหมูแพงกว่านั้นนะโลละร้อยกว่าใช่ไหมร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเกิดขึ้นมาจากว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นฟาร์มหมูขนาดเล็กส่วนในอเมริกาเนี่ยเขาเป็นฟาร์มหมูขนาดใหญ่ที่เลี้ยงกันทีประมาณสัก ห้าพัน ตัวเมืองไทยก็เป็นเกษตรกรรายย่อยเนาะ ก็จะเลี้ยงอยู่ประมาณสักหลัก ร้อย สองร้อย ห้าร้อยตัวซึ่งสเกลมันแตกต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือผู้เลี้ยงหมูไทยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องนำเข้าพวกอาหารสัตว์โดยเฉพาะข้าวโพดแล้วก็ถั่วเหลืองเนี่ย มาจากต่างประเทศนั่นเองนะมันก็เลยทำให้ต้นทุนของประเทศไทยเนี่ยสูงกว่านะครับแล้วมันจะกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดนะเพราะว่าเกษตรกรไทยเนี่ยผู้เลี้ยงหมูรายย่อยมีกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน รายนะแล้วก็ถ้าเกิดนำเข้าจริงๆพวกนี้ก็ต้องเลิกเนาะรวมไปถึงเกษตรกรผู้ปลูกพืช ที่นำมาเป็นอาหารสัตว์ในประเทศไทยเนี่ยกว่า ห้าล้านครัวเรือนเลยนะอันนี้ส่งผลกระทบโดยตรงนะครับรวมไปถึง supply chain ด้วยไม่ว่าจะเป็น พวกโรงชำแหละเขียงหมูต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกเขาเรียกว่าจัดการหมดนะเพราะว่าเนื้อหมูที่ส่งเข้ามามันก็จะถูกชำแหละหรือว่าตัดแบ่งส่วนมาอย่างชัดเจนแล้วเนาะมันก็เลยทำให้โรงชำแหละแล้วก็เขียงหมูต่างๆเนี่ยทำงานได้ยากนะครับหรือว่าอาจจะไม่สามารถ ดำเนินธุรกิจต่อได้มูลค่าตลาดที่จะสูญเสียนะหากใครเปิดตลาดเสรีคาดว่าจะมีมูลค่าตลาดเนื้อหมูไทยเนี่ยสูญหายไปกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาทโอ้โหแสนกว่าล้านเลยนะถ้าเกิดว่าเปิดเข้ามาจริงๆทีนี้ต้องบอกว่ามันมีผลกระทบยังไงกับผู้บริโภคในเบื้องต้นต้องพูดว่า เราเนี่ยในฐานะผู้บริโภคอาจจะได้ซื้อหมูในราคาที่ถูกลงแต่แต่แต่ แต่มันมีเรื่องนี้ครับก็คือว่า ในอเมริกาเนี่ยเขายังมีการใช้สารเร่งเนื้อแดงที่เรียกว่าสารแลปโตปามีนไอสารแลปโตปามีนเนี่ยมันเป็นสารเร่งการเจริญเติบโตที่ทำให้กล้ามเนื้อของหมูเนี่ยดูฟูดูแน่นแล้วก็มีปริมาณที่เยอะ มากขึ้นซึ่งสารตัวนี้ประเทศไทยเลิกใช้มายี่สิบกว่าปีแล้วนะแต่ว่า อเมริกายังคงใช้อยู่แล้วจริงๆสารนี้ถูกห้ามในหนึ่งร้อยหกสิบประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยยุโรปจีนแล้วก็รัสเซียด้วยนะครับแต่ว่าอเมริกายังคงใช้อยู่แล้วก็เนื้อหมูในอเมริกาก็ยังคงใช้สารนี้อยู่นะครับล่าสุดทางนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาตินะครับคุณสิทธิพันธ์ธนาเกียรติพินโยนะแกก็ออกมาพูดว่าการเปิดตลาดให้ตลาดหมูเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการฆ่าผู้ประกอบการไทย แบบทันทีเลยนะซึ่งอันนี้ต้องมาพิจารณาถึงความคุ้มค่าแล้วก็ต้องหา วิธีป้องกันนะไม่งั้นมันกระทบต่อห่วงโซ่ทั้งหมดนะครับถึงแม้ว่าประเทศไทยเองเนี่ยจะมีการส่งออกหมูแต่ว่าก็ยังต่ำอยู่นะเพราะว่า มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นการบริโภคในประเทศนะครับแล้วก็การแข่งขันของเนื้อหมูในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องพูดว่าทำได้ยากเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่ง คนสำคัญสำคัญอย่างสเปนนะครับเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยเราก็ยังสู้ไม่ได้นะรวมไปถึงเรื่องของ โรค เขาเรียกว่าไงนะ ปัญหาโรคปากและเท้าเปื่อยของหมูในประเทศไทยนะที่อาจจะยังมีผลที่ทำให้เราไม่สามารถส่งออกเนื้อสุกรไปได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมาพิจารณาครับว่าคนที่ได้ประโยชน์เสียประโยชน์จากสิ่งนี้มีอะไรบ้างนะครับและที่สำคัญครับท่านถ้าประเทศไทยนำเข้า เนื้อหมู เข้ามาเนี่ยแน่นอนครับว่าจำเป็นมากครับที่ประเทศไทยควรจะต้องมีกฎกติกานะซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยเขาทำได้สำเร็จเหมือนกันนะก็คือว่าต้องมีการตรวจเช็คว่าหมูที่นำเข้าต้องไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงเท่านั้นนะ ถึงจะถึงจะอนุญาตให้นำเข้าแต่ก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะสามารถต่อรองได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่าอย่างที่สองที่ควรจะทำก็คือถ้าเกิดว่าทำจริงๆเนี่ยก็ควรจะต้องแจ้งเลยครับว่าอันเนี้ยเนื้อหมูสดที่เลี้ยงโดยเกษตรกรไทยกับเนื้อหมูที่นำเข้าจากอเมริกานะเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ย เข้าใจแล้วก็สามารถเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อ คนไทยมากที่สุดหรือผู้บริโภคได้มากที่สุดนะเพราะบางคนก็กังวลต่อสารเร่งเนื้อแดงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ปัญหานี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยการที่เกษตรกรไทยหายไปนะมันจะทำให้ราคาหมูเนี่ยไปตกอยู่กับการนำเข้าเพียงอย่างเดียวนะซึ่งมันจะส่งผลกระทบครับว่าผู้ประกอบการเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือก ราคาได้เพราะว่ามันนำเข้ามาจากอเมริกาทั้งหมดใช่ไหมอย่างที่สองที่จะเกิดขึ้นก็คือผู้ประกอบการไทยหายไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดราคาหมูจากอเมริกามันแพงขึ้นเนี่ยกว่าเกษตรกรไทยจะกลับมาเลี้ยงหมูแล้วมีหมูฟีดเข้ามาในอุตสาหกรรมได้จริงๆมันใช้เวลามากกว่าสองปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตกตกลงไปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยประเทศไทยจะลำบากมากนะครับแล้วก็การนำเข้าเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดมากมายเนาะแล้วก็สิ่งที่น่าจะเป็นอันตรายมากที่สุดก็คือว่าประเทศไทยต้องพึ่งพาการนำเข้านั่นเองนะถ้าเกิดว่าเรายังสามารถรักษา ผลผลิตในประเทศได้ก็จะปลอดภัยมากกว่าเวลาที่เกิดวิกฤตทางอาหารนั่นเองนะครับ โอเคเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะผมค่อนข้างอินกับข่าวนี้พอสมควรนะครับโอเค
รายการนี้ก็เป็นรายการ
เราไปกันต่อนะการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับอ่า โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำจากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่อย่างนี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ใน ในรถ อย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบเออผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันมันดึงเราล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็เออขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะอ่าก็เป็นแก้วน้ำสองชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขาเอ่อบอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่าสิบแปดชั่วโมงความร้อนมากกว่าหกชั่วโมงนะครับแล้วก็ บี พี เอ ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ปิดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ